สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะจากปู่อุบลค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่อุบลเขามาเป็น63เป็นตัวตรงๆนะคะตัวเลขของปู่เนี่ยเขาติดต่อกันมาแล้ว5 งวดนะคะพี่น้องคะเขามา5 งวดติดต่อกันแล้วก็ตัวเลขของปู่เขามาเป็นตัวตรงทั้ง5 งวดนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะตัวเลขต่องวดของปู่อุบลได้มาแล้วนะคะแล้วก็ปู่เราก็มักเม็ดเดียวค่ะตัวเลขสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการนะคะ
เจริญพรเจริญพร
จ้ามื้อนี้ก็มาติดตามถามข่าวตัวเลขแล้วค่ะปู่ ปู่มีน้ำฝากไปคะมื้อนี้ค่ะ
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง มื้อก่อนหัน ฝันเขาให้เป็นโตเขาให้เป็นโตมื้อก่อน
ค่ะ โอ้บอกค่ะปู่
แม่นแล้วก็ คนที่มานอนอยู่ ในเปนี่อยู่ไกลๆกันนี่เพิ่นเขาก็มาให้เพิ่นเป็นโตกันแต่ว่าเพิ่นบอกให้ฟังนะ
ค่ะ
ก็เลยสิฝากเป็นแนวทางนำเพื่อว่า เพิ่นมันเขาของเพิ่นเนี่ยนะ
แต่ว่าของปู่นี่ก็ได้เป็นโตของเพิ่นก็ได้เป็นโตคือกันแม่นบ่คะปู่
แม่น
ค่ะ
โอ้หัน ฝันว่าไปอันนี้ไปจักมันไปไส ไปยืนอยู่ใน หนทางทางหันบ่เคยเห็นดอกทางหันออกมาแต่ป่า มาเห็นผัวเมียขี่รถออกมาแต่ว่าเห็นบ่ชัดเจนเด้ผัวกับเมียนี่
จ้า
เห็นดำๆเห็นดำๆเป็นพอลางๆแต่ว่าเห็นท้ายรถนั่นเห็นทะเบียนรถเห็นชัดแฮง
ค่ะ
ท้ายรถนี่เห็นชัดเจนแฮงนี่ ทะเบียนเลข3ตัว
ค่ะ
อันทะป้ายทะเบียนเลข3ตัวเนี่ยเอาจดไว้เด้อ
จ้า
โปจำได้อยู่659
659ค่ะ
แม่นมาเนี่ยพอดีเขาไปวิทย์แบบนี้คุณยังยางมาวะ เฮ้ย มันบ่แม่น659ได้16เพิ่นว่า ห่วย
อืม
มาคือว่าจังซั่น ว่า16ว่า
ค่ะ
พอดีปู่ก็ เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เลยมาเอิ้นผู้เพิ่นนอนในเป หวยฝันเห็นเลขได้คืนนี่วะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้ามีก็ฝันคือกันเพิ่นว่าเขาจะบอกเลขเพิ่นว่า
ค่ะ
ถือเอาเด้อวิธีมานี่ถือเอาเด้อเพิ่นว่าตัวใดล่ะมันคือกันอยู่บ่เว้าเพิ่นถามเพิ่น 02กับอิหยังกับ44ว่าซั่นโอ้บอกสองหู
02กับ44 บ่ครับปู่ของเพิ่นผู้นั้น
เดี๋ยวนี้ แม่น
ค่ะ
แต่ว่าหวยมันคือไปคนละทางว่าซั่นดอก ที่ว่าปู่เห็นเองนั่น ทะเบียนรถนั่นแหละกับเขาเอิ้นผู้เขาย่างมาเขาเอิ้นบอกว่า มันบ่แม่นได้เขาว่า16เขาว่า
ค่ะ
แต่ว่าปู่ ดูจะดุ้งตื่นมาเอ๊ะมันเป็นไดน้อวะ
ค่ะ
หรือมันสิเป็นอีหลีบ่จังได
ค่ะปู่
ถ้ามันเป็นก็ดีแล้ว แต่ว่าปู่คิดว่ามันเป็นก็น่าสิเป็น16นั่นแหละก็สิแม่น
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ให้ถิ่มดอกนั่นแหละทะเบียนรถนั่น3โตนั่นมัน659นะ
จ้า
ต้องให้เขาไปเสี่ยงเบิ่ง
จ้า
เดี๋ยวเขามีโชคมีมานนั่นแหล้วนี่แต่เท่านั้นแหละ
โอ้แต่ว่าอันหวยมื้อนี้นี่คักนะปู่เนาะที่ปู่อั่นฝันเห็นแมงมุมเพิ่นผู้หญิงผู้นั้นบอกว่าให้เอาออกกันไหมออกอีหลีนะคะ63นะคะปู่
<laughs>
ปาดไปเลย
เออ
ค่ะ
นี่ญาติโยมเขาได้นำอยู่ด้วยล่ะจะได้
กับผู้เพิ่นนั่นล่ะผู้เพิ่นโอนเงินไปให้ปู่นั่นน่ะเพิ่นเป็นตำรวจเด้อค่ะปู่
โอ้ โอ้คนติดตามติ
แม่นค่ะเพิ่นก็เป็นตำรวจอีกต่างหาก <laughs> เพิ่นแล้วเอาบ่ต้องย้านดอกว่าซั่นเพิ่นก็เลยโอนมาให้ปู่หั่นนะค่ากาแฟเห็นว่ากาแฟอยู่เพิ่นก็เลยโอนมาซั่นนี่ค่ะปู่
เพราะว่าปู่ขาดกาแฟบ่ได้
ค่ะ
เพราะว่ากลางคืนนี่คือลุกมานั่งมานี่ก็ต้องต้มน้ำร้อน
จ้า
ต้มน้ำร้อนตันกาแฟ
ค่ะ
หาแล้วมีซ้ำนั่นแหละแต่มันบ่เคลื่อนเดี๋ยวก็มันเคลื่อนจังสิโทรบอกใหม่
จ้าจ้าปู่
แต่ว่าปู่หันมั่นใจคิดว่า16นี่แหละ
โอ้ปู่มั่นใจ16เนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าจะสิเป็นบ่เป็นเด้อแต่ว่าแต่ญาติโยมดอกคือเป็นบอก ปู่มักมันตั้งเทื่อมันก็บ่ออกได้มันออกโตมันบ่มัก
จ้าปู่
<laughs> แต่ว่าส่วนมากมันก็ออกอยู่ดอกว่า
จ้า
คิดว่าบ่ผ่านนั้น
แต่ว่าตัวเลขของปู่นี่จักงวดแล้วก็ครับปู่งวดนี้เป็นงวดที่ห้าหรือที่หกนะคะปู่
งวดที่หาเนี่ย
งวดนี้ที่ห้า
งวดที่6เนี่ย
โอ
งวดที่6 งวดที่6
้ แม่นเพราะว่าขาน้อยโทรไปหาปู่สองงวดกับเขาทั้ง46ทั้ง63เนาะค่ะปู่ตรงๆ
แม่นเพราะว่าปู่ปล่อยตั้งแต่พูนตั้งแต่อัน53พูน
ค่ะ
ปู่ปล่อยมาตลอดที่ตอนปู่อยู่หกภาษาอยู่อัน อำเภอพยัคฆ์นะมันกาฬสินธุ์สารคามเนี่ยอำเภอพยัคฆ์
จ้า พยัคฆ์สารคามค่ะปู่
แม่นปู่ไปธุดงค์ตอนนั้น
จ้า
อันละ
ค่ะ
เขาก็ให้เป็นโตมา
จ้าปู่
นี่มันก็สิแม่นหมวดเทพหั่นล่ะเขาขี่รถผ่านไปหั่นเขาขี่เฮ็ดให้เห็นคือจะได้ มันอาจสิเป็นของเขาก็บ่จักแต่ว่าปู่มักส่วนโตหั่นคือ16
ค่ะ จ้า
แต่ว่าอันผัวเมียเพิ่นขี่รถผ่านปู่ไปหั่นแต่ว่าเห็นมันเห็นดำๆตอนล่างๆนะ บ่แม่นว่าเห็นเป็นโตหล่นจนเด้
อืม
เห็นตอนล่างๆแต่ว่าทะเบียนเนี่ยเห็นชัดบาดนี้แนมมึงอุ้ยว่า
ค่ะ อืม
แนมมึงทั้งขายรถเพิ่นโอ้มีทะเบียนตัวนี่ว่า
ค่ะ
659มันตรงกันกับเลขประจำถ้ำปู่เด้อ
ค่ะ
เลขประจำถ้ำปู่มัน59 569เด้
โอ้ค่ะ
ที่ปู่เว้าหั่นเด้ตอนปู่ออกมาปล่อยเลข09น่ะที่ปู่อันขึ้นไปอุดรน่ะ
จ้า
ที่มันขึ้นอยู่เทิงฟ้าน่ะ
โอ้ค่ะค่ะปู่
ที่ญาติโยมทั้งบ้านเขาหัวขวนตัวปู่เว้าว่ากัน เห็นเหล็กอยู่เทิงฟ้าเห็นพญานาค
เอางวดนั้นมันก็เข้าบ่แม่นบ่คะ
บัดมันออกก็ บัดมันออกก็พากันฮ้องบัดนี้
อืม
อันน่ะบางคนเขาก็บ่เชื่อ
จ้า
บางคนเขาก็เชื่อ
จ้า
คือผู้เขาศรัทธาโดยความเชื่อก็มี
จ้า
เพราะว่าของในโลกทิพย์ในเมืองลี้ลับนี่ผู้เฮามองบ่เห็นโตได้
ค่ะปู่
เว้นไว้แต่ผู้ปฏิบัติได้และนั่งสมาธิได้ที่เห็น
ค่ะ
จึงที่เห็นเขา
จ้า
ละมีเท่านั้นละผู้ให้ได้ส่ำนั้นละ
จ้าปู่
น้องให้เขาไปเสี่ยงเบิ่งเอาแค่นี้เนาะ
จ้า จ้าจ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
จ้าสาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่อุบลนะคะตัวเลขของปู่เนี่ย เขามาติดต่อกัน5 งวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเขามาติดต่อกัน5 งวดนะคะแอดลงคลิปของปู่2 งวดก็เข้า มาโตตรงนะคะงวดแรกเนี่ยที่แอดโทรไปหาปู่นะคะคือ46งวดนึงนี่63นะคะทั้ง2งวดที่แอดลงเนี่ย เขามาเป็นตัวตรง ทั้ง2งวดนะคะแต่ว่า อีก3งวดที่ปู่ปล่อยก่อนหน้านี้นะคะปู่เราก็ มาโดยตลอดถึกมาโดยตลอดนะคะตั้ง3งวดก็ร่วมกับที่แอดไปทายปู่กับเป็น5 งวดงวดนี้เป็นงวดที่6นะคะสำหรับแนวทางของปู่อุบลเนาะค่ะเนาะ เอาเลขทะเบียนรถนะคะเลขทะเบียนรถคือ659พี่น้องคะ659นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งคือ16นะคะปู่ละมัก16พี่น้องคะละมักตัวนี้16นะคะแล้วก็เลขผู้เพิ่นมานอนเฝ้าปู่นะคะ เพิ่นกับฝันในคืนเดียวกันกับปู่นี่แหละเพิ่นได้02กับ44ผู้นี้เพิ่นก็ได้เป็นตัวคือกันนะพี่น้องเด้อ02กับ44นะคะพี่น้องคะเอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่อุบลค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ